น้องกรีน
จะพยายามค่ะ
ครับผม
ตกใจเลยค่ะ
เอาหน้า ว้าวว้าวว้าวท่าสวยโอ้โห นี่ใครอ่ะโอ้โห เอ็ก เอ็ก โอ้โห หน่อยโอ้โหใช้ X โดยไม่ต้องใช้ตัวช่วย กรีน ได้สไตล์โดยไม่ใช้ตัวช่วย ไปบอกแม่หน่อยแล้วโอ้โห เก่งเหมือนป้า
อย่าบอกแม่นะคะเดี๋ยวแม่ให้ไปแข่งทุกเกมเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวแม่ให้ไปแข่งแม่แม่ควาง
ไม่ไหวค่ะ
นะเดี๋ยวจะไปทุกงานเลย ครับผม
ไป ใครสกอร์มา
ปะโก
ค่ะเกมใช่
ง เอาละครับเดี๋ยวดูดู น้องกันครับน้องกัน ครั้งแรกครับครั้งแรกโอ้โหลูกศิษย์เราเก่งมากเลยโอ้โห ตรงเป๊ะเลย โอ้โห แน่นอน